สวัสดีค่ะ นึกขยันอากาศดี อากาศดีนึกขยัน ได้ของเล่นใหม่มา เดี๋ยวจะไปตัดหญ้านะคะ เพิ่งถอยมาค่ะ รถคันใหม่ <laughs> สีส้มเลย เดี๋ยวจะไปลองตัดหญ้าดู รกหน่อยในนี้ ไปกันค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
เหนื่อยแล้ว หิว หิวหิว โอ๊ยหนักรองเท้าด้วย หากินข้าว อ้าย หิวแล้ว อิ่มข้าวแล้วจะมากินมะม่วง ลูกเบิ่มเลย ไม่ใช่มะม่วงไทยหรอกมะม่วงมาจากไหนไม่รู้ แก้ขัดได้เหมือนกัน เดี๋ยวปอกกินกับ พริก มีพริกป่นน้ำปลาน้ำตาล น้ำลายไหล ปอกมะม่วงแป๊บ เหมือนจะหวานนะแต่ไม่หวานหรอก ยังไงไม่รู้ เละๆเหลืองๆแล้วก็อมเปรี้ยว ก็พอกินได้ โอเคพอกินได้ นึกถึงมะม่วงบ้านเราเนาะสมมุติเอาว่า แบบมะม่วงบ้านเรา กรอบๆเปรี้ยวๆ อยู่เมืองนอกก็งี้แหละ งานก็ทำงานหนักด้วย ของกินก็สมมุติเอาบ้าง ว่าเป็นของบ้านเรา <laughs> พักนี้ไม่ค่อยอยากจะไปร้านเอเชีย กลัว จำเป็นก็ต้องไปเหมือนกันแหละแต่ว่า พยายามไม่ค่อยไป คนที่นี่ดื้อ ยิ่งอากาศดีๆแบบเนี้ย ออกข้างนอก กลัว ว่าจะไม่เสพข่าวก็อดไม่ได้อยู่ดี บ้านเราอากาศร้อนเนาะ ที่นี่มันเย็นๆอ่ะ ถึงแม้จะแดดดีก็เหอะนะแต่ก็ยัง ไม่ถึงกับร้อนอ่ะเหมือนบ้านเราบ้านเรานี่39องศาใช่ไหม ที่นี่22-23องศา ไวรัสก็ไม่ตายง่ายๆ จะอิ่มแล้วเนี่ย กินข้าวแล้วก็มากินมะม่วงเลย กินเข้าไปวิตามินซี วิตามินซีกินเข้าไปเยอะๆ ส้มก็สั่งมาเป็นลังที่ร้าน ทั้งกินมะม่วง กินส้ม กินยา อัดเข้าไป ไม่กลัวหรอก <laughs> ยิ่งกว่ากลัวอีก <laughs> ใช่ไหม คิดถึงมะม่วงบ้านเราจังเลยอ่ะ หน้าเนี้ยหน้ามะม่วงเนาะ ผลไม้บ้านเราอร่อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง หรือว่าอย่างอื่น มะม่วง ลำไย มังคุด ทุเรียน โอ้ย สมมุติเอา <laughs> ชิ้นหนึ่ง แล้วก็ไปละ อิ่มแล้วค่ะ มะม่วงก็หมดแล้วข้าวก็กินแล้ว เดี๋ยวไปทำงานบ้านต่อ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่นี้แหละค่ะ ไม่รู้จะเล่าอะไร ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ